สบายด
เฮาสิพากันไปไสเนี่ย
ี
สิไปกินหมักเมา
เฮาสิพากันย่างไปกินหมังเหมาบ่ฮู้ว่าหมังเหมาเป็นหน้าตาแนวไรเนาะตะลังสาวลาวใต้
บ่ว่าสาวตะดำ
อยู่ปลายหน้า
บ่เคยเห็น
ว่าบ่เคยเห็นหมากเหมา
แม่นบ่เคยเห็น
บ่จะเคยเห็นอยู่แต่ว่าจะอาจสิบ่รู้จักว่ามันเป็นหมากเหมา
โอเคอ่ะไปเบิ่งว่ามันเป็นหน้าตาแนวใด
อ้าวบังอ่อนใส่แจ่ว ตายจะมาถวยห้าวหินแท้
ตอนนี้เฮาก็
บอกว่าบอกว่าย่างย่าง ถือย่างหานสิไปสิได้
ไปกินหมังม่วงอยู่หน้า
โอ้จะแม่นชื่อคนถือบักม่วงประธานบักใหญ่บักม่วงสองหน่วย โอ้ยเบิ่งวิวธรรมศาสตร์
ตัวนี้ก่อน
ธรรมศาสตร์สวยงาม มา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 ไปไปไป
คุณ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 อีเมียนะถ่ายหูออนดู
สะออนทงหน้าเด้มีแต่ให้หน่อยๆหน่อยๆงามๆ
โอ้ยอีลูกฝ่าได้ลูกฝ่าที่มาถ่ายติ๊กต็อก
โอ้แมนบ่
ตอกได้แค่ติ๊กตอกได้อีเมียได้
ย่างไว้ย่างไว้สาวบางอ่อนเหล่าขาวสาวเหล่าไต บ่เป็นหยังมันไกลอยู่
นี่ก็ง่วเพิ่นได้นี่ง่วเพิ่นได้นี่
ตายจะเป็นงัวเพิ่นหลายเนาะ โอ้จะเป็นคือขากเอ้ยเด้ได้หูบเลยเด้งามเลยเด้อยู่นี่กับกองเฟืองอืมงามนะ
แม่นบ่ ทายเห็นในที่ภาษา เอาใหม่ที่ตอย้เจ๊
โอ ย
นี่เขาเอิ้นว่าหมักเมา
มักเมามักเมาสิได้มักเมาหานะ
ไปต่อยก็ตี้ นี่เด็กของพวก
มามาเบิ่งไกลๆเบิ่ง โอ้กินกับเจียว
เอาเขาไปกินกับแก้วน่ะห้องนี้
คนไทยเขาเอิ้นหมากอีจังเนาะเขาก็เอิ้นหมากเล็บแมวคือกันติ
บ่แม่นมันแมวกับมันเป็นน้ำหั่นเด้
เออนี่แหละ
อืม นี่เขาเอิ้น
คันมันสุกไปสีม่วงตะบัดนี้
เออ แม่นแล้วจ้า
แม่นโอ้ผู้
มันก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันบ่แม่นอ้าว
มาหลายแท้
นี่มันยังบ่ทันได้เป็นลายเลยนี่
มันบ่ทันสุกเนาะ
เออถ้ามันเป็นลายโอ้ยเจ๊นี่ว่าลาย
พู้น
ซ้ำนี่ได้เขาตำใส่กระปูเอ้าคือบ่เอามาตำใส่กระปูเนี่ยน่ะ
บรรยากาศ
เอาใหม่ที่จอยเจ๊
คอยคำยามแลง
ไม่เมาสิเอาไปตำ
อื
เออเอาไป
มทุ่งนาที่แสนอบอุ่นของเขาเจ้า
โอ้ ยห้างหมดเลยห้าง
แม่นสาดม่วน
กูตกก็บักเมาก็ย้อนนี่แหละ
จะไปคืนแนวได้ให้ตก
ตังที่ขวมจนนาบาท
เอ
โอ้เพิ่นก็อยากงามเพราะเพิ่นนี่
อนางฟ้า
อืม
เดี๋ยวนางฟ้าสิได้ออก
อืมหมดก็บอก
กินมักม่วงมักม่วงกำลังเหิมนี่สุกเหิมพอดี
กล่องงามๆเนาะนางฟ้าเนาะ
โอ้ย
แซ่
อ่า
อื ม
โอ้เพิ่นบ่ชื่อว่าเอิ้นน้องฟ้าน้องฟ้านี่เพิ่นบ่นี่
อืมอืมเพิ่นไหนน้องฟ้า
โอ้
ฟ้า
น้องฟ้า
เสาฝนเสาฟ้า
โต
โอ้สาวฝนสาวฟ้า
อืมเสาฝนหันเอื้อย
นี่บอเขาเอิ้นว่าหมักเหมา
แม่นแล้วจ้ะ
สาวเด็กสาวน้องเมมา
แมนบ่
ตำใส่กระปูนี่แซ่บ
สาวน้องเมมาแต่สิได้ตะนั้น
อื ตำใส่กระปูพี่น้องเอ้ยอ่อน
อืม
อืมยามดำนา
เพิ่นว่า อืมบ่เคยกินฮักก็เคยเห็นครั้งแรกแล้วก็ฮัก
จักหน่อยก็สิ
เมียนบ่
ก็เคยได้ยินได้ได้ยินได้เห็น แล้วก็ฮักก็สิได้ลองกินมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยหมักเหมาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แม่นได้แซ่บ
บ้านพี่น้องอันเพิ่นเอิ้นว่าหมากอีหยังคอมเมนต์ตาดำมาเด้อเด้อเนาะ เออ
เบิ่งสิกินแบบเอื้อยอ่อนกินนี่เบิ่ง
อืมนี่ปลาแดกเรายัง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกินแบบเอื้อยอ่อนกินเรากินแบบเป็นตาแซ่บเบิ่งเอาเบิ่ง
นัวๆหน่อยหนึ่ง อืมๆเอาๆดูๆคักๆๆๆเด้อ อืมเอามันก็คักคือกันนี่แจ่วนี่
อืม อืม
ก็
อืมแล้วก็อ่อนแล้วกินได้
อ่ะ
อืม
น้ำมา
ช่วง
อืม
ก้นเจ้ากายสาดแม่ยายอะ
เอามาเอา
ดีกว่านางเกือบ
โอ้มีเกือบอยู่บ่อ้าวยับมา
อืม
เออแซ่บคือว่าเด้อ
เจ๊เจ๊
มาเด้อพี่น้องเด้อบักม่วงยั่วๆเนาะ
เอายัดไป
อืมบอกไปแต่คือหอด
กินบักเด็บแมวนี่
อืม
อืม
ติ
มัก เมาบ่แม่น
เออบักเมาบักเมา
แม่ มักเล็บแมวมันสิต่างเนาะ
อืม อันนี้อร่อยที่สอง
เฮ็ดสิกินเยอะได้ติเขาเพิ่นเพิ่นสิว่าเราส้มเราต้องกินแซ่บ
อื มกินโดนนะ
<laughs> เราต้องกินแซ่บๆพุ่นยายนี่เฮ็ดคือส้มนี่แหละยายนี่
ของมัน มันเปรี้ยวเนาะ
มันจม
จึงว่าเขาถามว่าลูกผู้ใดเพิ่นว่าลูกแม่ใหญ่เองว่าบ่มีผู้ใดเชื่อบ่เคยเห็นแม่ใหญ่มีแฟนว่าซั่น
ลูกยายตูกก็สิ
อืม
เออจ้า
เจ๊น้อยแม่มันก็มาสี่โมง
อืม
มันอยู่ของเกิดแม่เออแม่อ้อยเอออีแม่เออแม่อ้อย พ่ออ้อยเมื่อพ่อเมื่อลูกเออเพิ่นพ่อ
อืม
จังซั่นแหละคือเฮาเนี่ยเฮาอยู่ซั่นเนาะคือเอิ้นบ่ซุยไม่
อืม
พัง
ปลูกสิ
อืม
อืมสิเอาไปโฮเอาใบมันไปโฮมนำ มันสิไปโฮมสามมื้อเดี๋ยวบ่ได้โฮมซ้ำ
อย่าตีเธอตีโดจะได้เจ้าสิตีปะเดี๋ยว
อืม
เอิ้นท่านผู้ชมมากินนำแน่นี่อ้าว
มามามา
โซ่ท่านผู้ชมเบิ่ง
อืมมาเป็นพวงอยู่ตายบ่บ่
อืม อืมเว้ย เขาสิว่าเป็นตาแสบที่มันเอาไปถ่าย
อืมเขาก็อยากแหล้วเนาะ
แม่น
ที่บอกเขาถ่ายคลิปลงมา เขาเห็นเขาเห็นเป็นตาแสบ ปวดเลยลองปาก
เนาะมันต้องติดจังสิได้นะเนาะสำบายเออตั้งอยู่อยู่เด้
อืมปวดปวดอีเมออนได้เห็ดผลน่ะ
อืมเอาอ่อนกินแบบแต่แซ่บๆในเบิ่งเอาอ่อน
ของเธอนังหน่อยมันมีเหลี่ยมมันตั้งได้ของข่อยมันหม่นมันตั้งบ่ได้
อ้าปากบ่ได้
อืมแม่นถ้าน่าจะก็ขึ้นเรื่องของลมตัวนี้ที่มันมันน่าสิยังไงมันนั่นนึง
ถ้าเบิ่งข้อยกินได้นี่ข้อยสิกินให้เบิ่งเพราะว่าช่วงนี้มันยังกินบ่ทันได้เพราะว่า
ขนาดกินบ่ทันได้
อืมเพราะว่า
จะเป็นหยังจะเป็นปากเปื่อยลงเรียบบ่
ปากเปื่อยจั่งใดยังว่าแขวหักยังว่า
เอ้าแม่นบ่
อืมแขว
โอ้ยเพิ่นว่าแขวเพิ่นฮักคันดี
แขวออกได้ข้างนี่มันก็อันนั้น
เพิ่นไปแทกท่า
ปวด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 
เออข้อยไปแทกทางมา
โอ้อีเมได้เห็ด นางนางนางอีเมได้เห็ด
คันข้อยอ้าได้ยำได้นี่โอ้ยจังฟังแล้วได้นี่โอ้ยเบิดข้าวเดียวแล้วได้นี่เพราะว่า
โอ้ปวดปวด โอ้
อืม
ข้อยมักดิ
อืม
แซ่บอีเดียว
อืม
เขากินเบิดพ่วงบ่นี่
อืมกินบะม่วงแซ่บแซ่บ
แม่นแม่นกินเบิดพวงนี่ล่ะกัดโลด
อ๋อกัดโหลดสมแห้งบ่ถาม
บ่
มักใหม่
ก่อน
บ่บ่บ่ส้มดอกจ้า
ธรรมศาสตร์บ่ได้ซื้อ
สมแห้งบ่
บ่
เอาเจ้าของบ้านก็กินที่นางเบิ่งแทนผู้ชมกินอยู่ค่ะบ่า
บ่ส้ม
เราเห็นเรากินเป็นตาแซ่บ
เออ
อุ้ย
นี่เนาะทานผู้ชมเนาะ
ลำหน้าปีแล้ว
อะ
ขึ้นขึ้นมาสะอ่อน
อืม
ก็
ผู้ที่นางจงพก <laughs> ลำหน้าเที่ยวอีเนาะเนาะ
ลองกินหมักเหมาครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ
ได
ใส่เลย้อืม
เป็นพวงอยู่ป่ะ
ไม่น่าน่ะ
กินเบิดพวงจังซี่เนาะเนาะเสียเนาะ
เอ้ย ขั้นตำแห้งแซ่บนั่นน่ะ
อืม
เอาไปตำจะสีรู้สึกว่ามันโอ้จังสีเด้อเพราะว่าจะถ้าจะตำใส่ปลาแหลกมันแห้งคัก
โอ้จุกจุก
อืม
คืออัน
โอ้ผุนอีเมลเลยอยู่โผ
คือหมากรสชาติคือหมากแลกแซงดิบเนาะ
น่ะ
บ่
อืมสุดยอดแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บเด้อโอ้ครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะครั้งแรกของ ตาดำสาวลาวใต้
เฮ็ดเบิดเป็นพวงนี่บ่บาทเดียวเนี่ย
อืมอืม
ที่เคยกิน
อ่อนกินโซ่เบิ่ง
อืมอืม
หมากเหมาเนาะพี่น้องเนาะหมากเหมา
ใช่ไหม
อืม
เห็นมันบ่กกมันฮะ
อืม
โอ้ยเออ
อ่าอีกคำอีกคำหนึ่ง
อืมเออจังจะแนวหม่วง
เออกินโซ่กินโซ่
อืมยั่ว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 
อืม
อยู่หัวน้ำมัน
ยั่ว
ขั้นกับปูขั้นกับปูมัน
ห้อยเดียว ปูอยู่เพื่อน
เนาะ
ได้โอ้ยเลยนี่
อืม
ขั้นกับปูมาใส่อีกแห้งคัก
กินเป็นสาเสีย
อืม
ใส่ตัวเสียอ่อนแล้ว
ผุนอยู่มันก็ยากเลื่อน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 
อืม ไปเย็นเลยไปเย็นเลย
อืม
เก็บปู เอามีดก็จักจะได้คมจักเรามีดก็ดี
จึงมามีดเพิ่นสองคมพุ่น
อืมจักเอาตัวใดคมดี
อัน แม่นตัวลุ่มก็คมตัวเทิงก็คมคักขนาดมีดเฮือนเราบ่มีไผมีคือ
ตัวรวมตัวรวม เพื่อนอยากนอนมาดูบอกให้ฟังนี่เบิ่งฮะ
อันนี้เอา
จะซื้อหยัง
โอ้ยบอกบ่เป็นดอก
ยังอยากอายที่ปีนจะตี
โอ้แจวห้องผู้ที่สามรสชาติเลย
อืม
แจวสามสไตล์
ตัวนี้เจียวบางอ่อนนี่มาร์กไว้เป็นอาทิตย์แหละเจียวนี่มาร์กไว้ถา
แม่น
<laughs> มากไปถา โอ้หมูแดงนี่จะมันได้ดิ
อันนี้นี่เจียวน้ำปลาตัวนี้ของสาวลาวไตเรามากเจียวน้ำปลา
อืม
เฮามักน้ำปลาเนาะ
เรามากินแต่น้ำปลาเพราะว่าเราบ่กินปลาแดกเราอยากเราบ่งาม
อืมแค่นี้
โอ้ย บ่แม่นพี่น้อง ดำแจ่วน้ำปลาหวานมันแซ่บมันนัวได้พี่น้องนะ
อืม แม่นก็
อืม คือหอดบักม่วงอ่ะเด้ปีกายโควิดอยู่บะบ่มีหยังกินแต่บักม่วงเขาบ่ได้ใส่มีดปาดได้ปาดหัวออกกัดกินเบิดเปลือกเลยโลด
อืม อืม หาเลย
อ้าวข่อยเลาะกินกัดกัดกินไปเลยเหรอบ่บ่ต้องปอกเปลือกนะอาจะว่าจะมันกินสนุกสบาย
ตายเป็นตาแซ่บนี่นี่นี่
อืมมันเหิมมันดิ
ซ้ำนี่พอดีแซ่บพี่น้องนี่
อืม
ก้นสอดพอดีเฮิมนี่
โควิดเด้อยู่บ้าน สองสาม เดือนพุ่น
บ่จ้ำแจ่วหรอกพี่น้องพอดีแซ่บนี่
อืมเพราะว่าหมูมองมันอันเด็กแน่
อืมตัวนี้พี่จะกินกับแจวนี่ตัวนี้กินกับแจว
เออ
นี่นี่ก็แจ่ว
<laughs> กาม
ผู้ทาผู้
ปลาแดก
เลย
ทา
แจ่วปลาแดกปลาน้ำของเพิ่นเฮ็ดเองนี่แซ่บแซ่บ
อืมปอกับทาอยู่
เอาพวกนี้เบิ่งมาอ่อนโซ่ทานผู้ชมเบิ่งนี่เบิ่งมาอ่อนพวกนี้กินคำเดียวเบิ่งมาอ่อนนี่พวกนี้เอาเบิ่ง
บ่ใช่เพราะว่าคำใหญ่นะมัน
กะบ่บางอ่อนเบิ่ง
เราเจ็บปาก
อืมมันอ่าบ่ได้เด้
เอาเพื่อทานผู้ชม
อืม
เออ
สารสกัดจากธรรมศาสตร์
อื ม
เขาว่ากินเดี๋ยวนี้ อ่าบ่เฒ่าไวเลยนี่เขาว่ากินนี่บ่เฒ่าไวเขาว่า
แม่นบ่
อืมลดรอยตีนกาเอาหมากนี่ลดรอยตีนกาได้
สิบ่ได้กินเบิดมื้อละโลพุ่นบ่
เห็นบ่เขาเอามาเฮ็ด ของมักหนามันมีส่วนผสมของหมากนี่แหละ
หมอ
แบรนด์เกาหลีเด้ตัวสีเขียวๆนี่
น่ะ
เพราะฉะนั้นเฮากินเบิด
แม่นบ่
บ่บ่อีน่าอีน่าน่ะบ่อีเมอีเมก็จ่อยสิ
กกนี่แหละ
นั่งนี่สินะ
แฮมแกนแซ่บ
นี่นี่เอาเอานี่นี่นะนะนี่
บ่ได้กันเล่นแกนเนาะ
นี่
อืมของมักโตเปื่อยๆเป็นแน่ๆ
นางลูก
แซ่บ
แหละเพราะว่ามันหยำหยาแซ่บๆ
อืม
กินน้ำหวานเด้ก็จังว่า
เฮ็ดน้ำมันกินสิว่าเจ๊
สิไปเฮ็ดน้ำหวานกินโอ้เฮ็ดตอนนั้นก็บ่แซ่บแต่วันนี้
เจ๊
ให้น้ำหวานอีหยัง
โอ้ยจังว่าติอยากกินน้ำหวานกะโพดบ่
ซื้อของมา
อืม
หรือว่า
เว้าเรื่องน้ำหวานข่อยมักน้ำหวานกะโพดแล้วข่อยแซ่บ
น้ำหวานบักกล้วย แม่ลมหั้นนะเฮ็ดแซ่บแม่ลมเลามัก
เนาะเฮือนอาเลาเฮ็ดแซ่บเนาะเขาตะของตะเขียนเนาะเลาสร้างเฮ็ดแซ่บเนาะ
คือว่าสิ
เราก็คือว่าใส่เครื่องคือกับเลาแหละแต่มันเป็นหยังคือบ่แซ่บ
ก็จังว่าที่สวนอาเลาเฮ็ดเนาะมื้อหน้าเนาะมื้ออื่นมื้ออื่นเออมื้อ
เนาะ มื้อฮื้อมื้อฮื้อวันศุกร์
มื้อวันศุกร์เนาะ
มาบ่
เปรี้ยว
มื้อวันศุกร์สิไปอั่น
ตอนแลงบ่ได้
เปรี้ยวอีแหละ
วันศุกร์ตอนแลงหั้นสิพาบังออนหั้นไปกินซอยจุ๊อยู่กลางคลองพี่น้องท่าติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เออตับหวานได้ตับหวานเออ
พาเออพากินตับหวานกับซอยจุ๊อยู่กลางแม่น้ำโขง
ข้อยมักตับหวาน อืม
สิพาบังออน ไปกิน
อืม ตายแล้วยำบ่ได้
เจ้านายทานผู้ชมก็เตรียมติดตามเพิ่นเด้อ
เออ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 หมดครบตีน
เจ้านายเพิ่นสิเปิดช่องไวๆนี่แหละ สีบังออนเหล่าขาวสาวลาวใต้โอ้คงเป็นโคง
โอ้ยผู้ดีกดซุ่มพี่น้อง เบิ่งติ้งฮะ ก็ยากนะ เบิ่งของข่อยสิเอาของข่อยออกอันนี้
เพราะมันท่วมแห้งเลย
เจ้าถือของเจ้ามัน กับร้านหน่อยนี่ร้านหน่อยนางป่าเอ้
อืม
ยแสบแห้งเพิ่นกินได้เบิดได้ท่านผู้ชม มาหนึ่งเพิ่นก็กินหมากเฟืองหมากเฟืองแล้วก็กินหมากม่วงหมากม่วงแล้วก็กินหมาก หมากเมา
เมา
เอ้
นี่บ่ละหวะ
ยแสบแห้งเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวท่านผู้ชมเบิ่งวิวบรรยากาศเฮานั่งอยู่ทงไฮ่ทงนา
หน้าเพิ่นเองเด้นี่หน้าเพิ่นเองยายยาย
ตรงหน้า คันไทหน้าเจ้าเฮ็ดต่ำๆเนาะ
ยายหุง
อืม
หน้ายายหุง
หญ้าหน้าเพิ่น
ตำกัน
อืมหน้าไทยก็เฮ็ดคันไทหน้าต่ำ
อืม
เพิ่นมีหน้าหลายอะแท้ๆค่ะว่า
งัวเพิ่นยังบอกไงงัวเพิ่นยัง
เอองัวเพิ่นก็เป็นเท่าไรค่ะว่า
อืม
เกือบเป็นร้อยพุ่นอยู่ฝากเบื้องนั้นพู
ขายไปสั่ง
นพี่น้องเอ้ยจึงมามามา
มาขอเพิ่นเด้สิขอเพิ่นจักตู
เออมาสิมาตีสนิทแล้วก็สิยัวขายเทื่อละโตละโตก่อนพี่น้องเอ้ย หยอกเด้อพี่น้อง
มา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 
บ่หยอกก็บ่ได้หัวเนาะ
เพิ่นเพิ่น
พูนเพิ่นมีอัน
ความแซ่บ
บอนเผาถ่านเพิ่นส่วนโตเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเผาถ่านไว้ใส่ส่วนโตเพิ่นพี่น้องอยากมาปั่นก็มาปั่นได้เนาะพี่น้องเนาะ สบายอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาจะแม่นมีความสุข
อืม
คันบ่ตีว่าอันมีเงินต้องใช้เงินนี่นี่สิบ่ไปทางไหนหรอกเว้าอีดี
อืมยังยังยัง
เนาะเอ้ยอ่อนเนาะ
อืมอยู่บ้านนอกก็ใช้เงินคือกันได
อืม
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 จึงว่าคันบ่ตีว่าอัน บ่มีการใช้เงินใช้คำนี่สิบ่ไปมันทางใดดอกสิอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮานี่สบายหากินไป
กบก็บ่ได้ซื้อปลาก็บ่ได้ซื้อ
เด้อพี่น้องเด้อยั่วๆยั่วๆเนาะ
เสียดายเด้บังอ่อนได้ปลาดุกสามโลบ่เอิ้นโอ้ยคันซั้นมาถ่าย
เนาะ อืมก็ยังว่าเขาว่าจะเจอไม่กินผู้ดีเข้าไปขาย อีมี่ได้คุบอยู่
มันกะใส่เนาะบ่ย้านเงียงปักเลยเนาะ
อืมมันยังมันบักนะ แล้วลูกมันยัง
ใหญ่ได้เนาะ
ยังมัน จัดไหนไป มันบอกคือปลาเครื่องปลายังเด้อ
ปลาเครื่องเงียงมันก็บ่ปลาเครื่องเงียง
อืมปลาเครื่องยังมันแข็งเลยจักสันหนาสันหลัง อืมมันไม่ยัง
อืมความแซ่บกรอบกรอบ
อืมผู้ที่กินยังไงจนเบิดหน่วยหนึ่งเลย
อืม
แสบหลายแสบหลายหมักมองนั่งป่าแสบหลายเนาะ อ่าก็หอย
โอ้ยเปรี้ยว
เฮิ่น
อืม
โอ้ผุนอีเมียได้เห็ดผุนตักถวยผุนโอ้ผุนผุน
พวงมัน โอ้หัวบานนำ
ผุนแม่เฮาเฮ็ดน่ะ
มันมันกินเบิดไปสองก๊กแล้วบ่เฮาเนี่ย
ตักถวยชะโดด ตักถวยชะโดดนี่
มาบ้านบ่ฮอดพ่อมื้อ กินบักม่วงเขาจะสิเบิดสวนแหละเป็ดเขาก็จะสิเบิดโลกแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs>
นี่นี่กำลังแซ่บแล้วนี่
ต้มเป็ดบ่ฝากเลยอ่ะ ต้มเป็ดบ่ฝาก
กำลังกรุบกรุบกรอบกรอบ
โอ้ยน้ำลายเสือผลอ่ะ
ยาก่อนละบ่
อ่ะ อืม
บางอ่อนคือบ่กินแจ่วตัวนี้จ้ะ
อืม
เจ้าผ่าพา
อืมเผ็ดอ่ะ
นี่แจ่วพาพาบางอ่อนว่านี่
โอ้ย
มักไว้เป็นอาทิตย์ได้นี่จึงออกมาเป็นแบบนี้ได้
<laughs>
ต้องใช้เวลาอาทิตย์หนึ่งถึงจะกินได้แจ่วตัวนี้
อืม อืม
ต้องใจเย็นๆ
อืมดูกันดูกัน
เป็นไงตื่นออกมาแล้วเลย
อืม
โอ้รู้จักมาหาเซยเนาะ
โอ้ย
มันเองดอก
ถิ่นมันเองเลยตัวนี้
เลาะบ่ติติ
อืมมันเองไปหาป่าหา
สบายเนาะ สบายเนาะลูกแกเนาะใหญ่น้ำไทยบ้านเนาะ
อืมสบายเลย
จะเป็นสะอาดเดี่ยงสมบุกสบายดุเขา
มาจะเอื่อย
บ่ได้เปลืองเขาเปลืองน้ำใหญ่ย้อนไทยบ้านดีๆพี่ย้อนเฮือนอิหยังเกาะใหญ่ย้อน
<laughs>
พี่หย่อนเฮือนดียายหย่อนเฮือนบุญ
เฮือนดี อืม
อืม
พอดีมาเดี๋ยวอีเอื้อยมาเดี๋ยว
โอ้พวกนี้เป็นตาแซ่บเบิ่งพวกนี้
อีเอื้อยมาเดี๋ยวอีเอื้อยฝนมาเดี๋ยว
เบิ่งเบิ่งไอ้ก้อนพวกนี้ว่าสิเซากินแต่ก็เซาบ่ได้มันแซ่บเด้ออย่าเสียจังไดนี่
เอื้อยแน่น้องฟ้า
มะม่วงก็แซ่บอะไรก็แซ่บ
แจ่วมาอ่อนเฮ็ดแซ่บแฮง
น้ำลายจะเดือยโยดโยดอยู่ความแซ่บ
อืม ความแซ่บ บ่ให้ว่า
กินบ่นางน่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บแฮง
บ่
มันได้เอาจอกมากวะ
สงสัยลืมเดียง
ไปกินอยู่เพื่อนบน
เอาไม่ยังกินได้ผักบัว
<laughs> นี่ใส่ตัวนี้ปลาแดก
อืมพอแล้วมันก็แซ่บค่ะ อันนี้ใบมันนี่ก็เอาไปห่มได้นี่ผู้ใดขี่รถดมรถต่ำนี่สามารถเอาไปห่มได้เขาว่ามันเศร้า
เอาแต่
อย่าสีถักรถล้มรถต่ำเถอะพี่น้อง
ไว้
<laughs>
อ้าวบอกไว้เนาะบอกไว้เป็นเคล็ดลับ
สันนี่เด้
อืม
บางอ่อนไปไปไป
บางอ่อนท้องสลึงไปแถกทางคนเดียวก็พอแล้วแถกเบิดเมืองลาว
อืม เออ โมแมนม้ามันแดนตันหนาเอื่อยได้บ่มันเอื่อยแทกข้างเลย
เฮ็ดจั่งใดจะให้
แม่นเนาะ
ม้ามันแดนตันหนาหมูเอื่อยยังแขวออก
หมาแล่นตัด อืม
เขาอันเขาอันออกทั้งหนาคอยอันออกทั้งโกก <laughs> เออนาอืม
ใครเนี่ยแต่ดังบ่ฮักเนาะใครแต่ดังแท้เนาะคันดังปลอมผู้ที่ตาย อันนี้ว่าดังแท้เด้นี่
อืมมันมันดังบอมคือกันนะมันมันเสียนะ นี่นางแหละ
เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เอ้ามันก็สับหันตีมันแหงเสียใจอยู่มันว่าขั้นหยัน
โอ้สิบ่ได้เสริมใหม่อีกบ่
ย่านมันแบบว่ามันมันซิลิโคนมัน
โอ้ซิลิโคนออกนี่โอ้ยนี่
พากันไปเมาบ่
นี่ ตายเนาะคันดังปลอม
บ่บ่ได้เมานะแค่เงียบๆอืม
ฟังสี่แขนอยู่
แขกบ่ได้รับเชิญเฮาก็มา
อืมมาเพิ่นก็
เออ
เออเฮาก็กินแต่ข้าวเฮาเนาะเฮาบ่เกลือมาอีโตน
อืม กินเกลือคือกันเกลือเด้อ
แม่นบ่วะ
เด้เดี๋ยวโรงเรียนเนี่ย
อืม เฮ้ย
เด็กๆ
มามา
ไงอยู่
เลิกโรงเรียน
มามา จะตื่นมาจะบ่เห็นไผบ่อยู่เฮือน
อืมมึง
จะบ่เห็นไผบ่คนบ่
มึงสิเฮ็ดอืม
ฮะ
อืมเหมือนฝานไป ใช่เหรอ
มา
อืม
ผู้ใดสิกิน
ไปซิหมักเมาญี่ปุ่น
ไผสิกิน
อืม
ไผสิกินหมักม่วงโซ่กล่องน้ำ
มามานั่งลงที่น้ำฝนมากิน
นั่งลง
เอื้อย
มามาน้ำฝนมาเข้านี่มาเข้านี่ดู น้ำฝนน้ำฟ้าอันนี้น้องเมฆมาจะใส่มาต่างหมู่จะคือบ่ซื้อนางเทพธิดาพุ่นว่านี่เพราะว่าเขามีฝนมีฟ้าเด้เด้
อืม
จะซื้อพายุบัดนี้หั่น
ลูกสาวคนนี้
อืมอุ้ยฮีสวด
เอ้ยสวยเอ้า
อุ้ยเบาไปได้บาด
เรียกว่าวันนี้
ขอโทษ ลืมไป
ตายแล้วเนาะ
พอไปได้บัดนี้
เออไปตัดออกเด้อซะหน่อยเจ้า
บ่เป็นหยัง
เออ
โอ้ยคนน่ะอายเขาได้คอย
กินน้อยกินก่อน
อ้าวเฮาไปโตเฮาไปโตของเฮาเองเนาะ
อีหนู เออเนาะเออ
เฮาเป็นอะไรก็เป็นนั่นน่ะโดสิเป็นหยังเอฟ
อืม
ซี เจ้าแฮงมากหลาย
อืม
ดนๆดนๆสาวตาดาวสิออก
ชวนดีดีบ่กันนะ มาไปกินน้ำปูน้ำมันไปเฮ็ดดอกไปกินน้ำเออกินน้ำฝนไปกินน้ำแกงไปกินน้ำแกงจะปุ่น
ไปกินน้ำแกงผู้ใหญ่ไหมลูกไหม
เบิ่งลองเจียวผ่าผ่าก่อน
อืมไปปุ่นไปไป
ผ่าอีดีบ่นี่
อ่านี่หมูม่วงนี่ลูก
คอยสิกินโซ่กล่องก่อนจักบาท
อื ม
อ่ากินเอาเอาโซ่เอาเอาเอาคนสีนี้จากเจ้าเราจะโซ่ใช่
สองบาท
จะได้จะบอกกินซะเจ๊อ้วน
กินโอ้ยคนเปียกเฮ้ยคนเปียก
เพิ่นเมื่อยเปียกก็ยังมาเปียกก็ยังเมาอยู่ว่าปวดเปียก
มาลูก เอาไปฮือ
โอ้ยมื้อแรกนี่ตำรวจไล่